อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ จบลงไปแล้วเรียบร้อยสำหรับเกมบิ๊กแมตช์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่เปิดบ้านเอาชนะเรือใบสีฟ้าไปได้2-0เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในรายละเอียด 90 นาทีถือว่านี่เป็นเกมที่อุดมไปด้วยเรื่องราวมากมายสนุกเหมาะสมกับการรอคอยดูตอนดึกเป็นอย่างมากว่าแล้วขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวและมาเล่าของเราเลยจัด 5 ประเด็นเด็ดๆจากเกมบิ๊กแมตช์มหาเศรษฐีที่มาไฟกันเมื่อคืนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างมาฟังกันเลยครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งปารีสถือว่าพวกเขานะครับจัดหนักจัดเต็มกันอย่างมากขนนักเตะชุดดีสุดลงสนามซึ่งเกมนี้พวกเขาได้มาโก้แวรติมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคอยประสานงานร่วมกับอิดิซาเก้และอังเดเอเรราส่วนแนวรุกสามประสานก็นำมาโดย Messi ที่สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามได้สำเร็จประสานงานร่วมกับเอ็มบัปเป้และก็เนย์ม่าส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนเกมนี้นะครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ขนแนวรุกชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเช่นเดียวกันนำมาโดยแจ็คกรีลิชริยาดมาเรสเควินเดบรอยส่วนหน้าเป้านะครับวันนี้พวกเขาใช้บริการของราฮิมเซอร์ลิงในการยืนเป็นหัวหอกคอยทำลายเกมรับของฝั่งเจ้าถิ่นซึ่งเมื่อกาง 11 ตัวจริงออกมานะครับคุณจะพบว่าประสิทธิภาพของทั้งคู่แทบไม่ได้แตกต่างกันเลยที่เหลือคือการวัดกันในสนามว่าแท็กติกของใครจะได้เข้าเป้ามากกว่ากันซึ่งนับตั้งแต่ที่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมนะครับเราจะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมพยายามจะหาเกมรุกบุกเข้าใส่กันอย่างมากแต่ทว่าจุดเปลี่ยนมาอยู่ในฝั่งเจ้าบ้านที่เฉียบคมกว่าในเรื่องของการจบสกอร์เมื่ออิดิซาเกนะครับได้โอกาสซัดโล่งๆภายหลังเนม่ายิงแบบแป๊กๆมาเข้าทางซึ่งจุดนี้มันแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของเขาเป็นอย่างมากภายหลังได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องพ่วงด้วยยิงประตูเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นในปีนี้พลันที่ปารีสใส่สกอร์ขึ้นนำไปก่อนแล้วนะครับซิตี้ก็พยายามจะเปิดเกมรุกบุกโหมเข้าใส่ซึ่งก็ถือว่าพวกเขามีความหลากหลายมากพอสมควรขึ้นเกมซ้ายทีขวาทีเดอบรอยและบาร์โดซิวาก็มีบอลสวยๆในการเล่นงานเกมรับของฝั่งเจ้าถิ่นได้อยู่เรื่อยๆแต่อย่างเดียวที่ขาดหายไปนะครับนั่นคือความเฉียบขาดอย่างในจังหวะที่บาร์โดซิวาได้ซ้ำจ่อๆหน้าปากประตูมันควรจะเป็นประตูตีเสมออย่างมากกระดันซัดไปชนคานเสียอย่างนั้นส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านก็ใช่ว่าจะแพ้เกมรับเพียงอย่างเดียวครับมีจังหวะตอบโต้ที่เตือนทางฝั่งเรือใบสีฟ้าได้เหมือนกันส่วนอีกอย่างของความแตกต่างในเกมนี้ครับต้องบอกตรงๆว่าดอนนารุม่าที่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแทบจะเก็บกินทุกจังหวะการยิงประตูของเรือใบสีฟ้าเลยสรุปจบ 90 นาทีชัยชนะตกเป็นของฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้แก่มาริซิโอโปเชติโนไม่ใช่น้อยไม่ว่าจะเป็นเกมรับที่รับรู้ถึงความเดือดดาลแนวรุกคู่แข่งก็จัดการใส่นักเตะในโหมดพึ่งงานลงไป2คนส่วนเกมรุกก็ใช้ประโยชน์จาก2ฟูลแบ็กได้เป็นอย่างดีเลยทำให้ยกแรกพวกเขาเป็นฝ่ายเก็บ3แต้มไปครองได้ก่อนห่วงวินาทีที่แฟนบอลปารีสรอคอยก็คือการเปิดซิงตุงแรกของลูกพี่ใหญ่อย่าง Messi หลังจากใช้ความพยายามมาหลายนัดก็มาบรรลุผลในเกมใหญ่ที่มีความสำคัญแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือนี่เป็น 90 นาทีที่ Messi เองอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่นักส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเกมส่วนใหญ่เป็นฝั่งซิตี้ที่เดินหน้าบุกเข้าใส่แต่ทว่าเวลาที่บอลมาอยู่ในการครอบครองในเท้าของเขาแทบไม่มีจังหวะไหนที่ทำผิดพลาดจ่ายบอลก็โคตรเฉียบขาดเพื่อนเล่นอย่างง่ายและแสดงเห็นถึงคลาสฟุตบอลโดยเฉพาะจังหวะการทำประตูอีกอย่างนะครับที่รู้สึกเนียนตามากขึ้นคือการเล่นร่วมกับเนย์ม่าและเอ็มบัปเป้ที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะยังตะกุกตะกักไม่ลงล็อกแต่ทว่าเกมนี้ครับเราได้เห็นการเชื่อมการประสานงานกันระหว่างเขามันแสดงเห็นว่าพวกเขานะครับได้ปรับตัวเข้าหากันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกประเด็นที่ฮือฮานะครับนั่นคือการที่ Messi ลงไปนอนอยู่หลังกำแพงตอนป้องกันฟรีคิกเอาจริงไม่คิดว่าจะเห็นภาพแบบนี้เลยซึ่งมาแสดงเห็นว่า Messi ทุ่มเทและพร้อมทำทุกหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ต่อทีมเช่นกันเกมรุกของเรือใบสีฟ้าอย่างที่เรารู้กันว่าหนึ่งในอาวุธเด็ดของแมนซิตี้ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั่นคือเกมรุกที่เดินหน้าปูพรมกระหน่ำคู่แข่งแบบเลือดเย็นมันก็ได้ปรากฏภาพที่ชัดเจนพอสมควรนั่นคือเรือใบสีฟ้ามีปัญหาในการจบสกอร์อยู่ไม่น้อยเราจับสังเกตได้ว่าถ้าเกมไหนพวกเขาจะยิงแบบไส้แตกแม่งก็จะยิงถล่มแบบว่าคู่แข่งหาทางกลับบ้านไม่ถูกอย่างในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดก่อนก็ถล่มไลป์ซิกไป 6-3 หรือในเกมลีกที่พวกเขาสอยนัดละ5ประตูไปถึง2เกมแล้วกับอาร์เซนอลและนอริชซิตี้ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่อาจจะปฏิเสธความยอดเยี่ยมในแผงเกมรุกของพวกเขาแต่ทว่าเกมไหนบทจะฝืดแม่งก็ไม่สามารถยิงได้สักลูกซีซั่นนี้มี3เกมไปแล้วนะครับที่พวกเขาไม่อาจจะเจาะแนวรับคู่แข่งได้ประกอบไปด้วยสเปอร์เซาท์แฮมป์ตันและปารีสซึ่งมันก็เป็นภาพที่บ่งบอกได้ว่าบางทีนะครับการที่สโมสรไม่มีกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้มันก็ส่งผลบ้างในบางครั้งและกลายเป็นมาตรฐานที่ไม่สม่ำเสมอแม้ว่าภาพรวมอาจจะดูไม่ใช่ปัญหาแต่ทว่ามันน่ากังวลในระยะยาวไม่ใช่น้อยถ้ายังไม่มีตัวจบสกอร์ที่หวังพึ่งพาได้เพราะว่าบางเกมที่พวกเขาควรได้0หรือ1คะแนนนะครับมันอาจจะหายไปโดยความไม่เฉียบขาดของพวกเขาเองนี่แหละผ่านพ้นไปแล้ว2นัดในกลุ่มนี้ก็ถือว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นพอสมควรอย่างในรายของปารีสแทนที่พวกเขาจะเก็บ6คะแนนจาก2นัดแต่ทว่าดันไปหลุดเสมอกับคลับบรูชเสียอย่างนั้นในเกมนัดแรกส่วนคลับบรูชก็กลายเป็นม้ามืดของกลุ่มด้วยการเก็บไป4คะแนนจาก2นัดส่วนทางทัพเรือใบสีฟ้านะครับความพ่ายแพ้นัดล่าสุดก็แลดูไม่ได้ส่งผลต่อพวกเขามากเท่าไหร่เพราะยังคงตาม2ผู้นำเพียงคะแนนเดียวแต่ที่น่าเป็นห่วงนะครับนั่นคือไลป์ซิกออกสตาร์ทมาแล้ว2นัดยังเก็บคะแนนไม่ได้เลยสักนิดเดียวแถมยังโดนกระซวกไปแล้ว8แผลถือว่านี่เป็นงานหนักของตัวแทนจากเยอรมันทีเดียวในการพลิกสถานการณ์เพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ